การปฏิบัติตัวเมื่อกลับบ้านค่ะ การจัดการสิ่งแวดล้อมภายในบ้านและรอบบ้าน ข้อ 1 ที่อยู่อาศัย ห้องพักควรเป็นส่วนตัว อากาศถ่ายเทดีและปลอดโปร่งค่ะ 2. ในช่วง 3 เดือนแรกหลังปลูกถ่ายไต ควรหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ชุมชน หรือที่แออัดค่ะ เช่น โรงภาพยนตร์ ตลาดสด เพราะมีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย ข้อ 3 เมื่อจำเป็นต้องออกนอกบ้าน ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เพื่อป้องกันการเกิดโรคติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะ การดูแลสุขอนามัยทั่วไป ข้อ 1 การดูแลช่องปากและฟัน ควรแปรงฟันหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ งดทำหัตถการในช่องปากอย่างน้อย 6 เดือนหลังปลูกถ่ายไตค่ะ และควรพบทันตแพทย์เพื่อตรวจเช็คสุขภาพฟันทุก 3-6 เดือนค่ะ 2. การนอนหลับพักผ่อน ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 8-10 ชั่วโมงต่อวันค่ะ การมีเพศสัมพันธ์ สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หลังปลูกถ่ายไตแล้ว 4-8 สัปดาห์ โดยควรสวมถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ ข้อ 4 การตั้งครรภ์ควรปรึกษาแพทย์โดยละเอียด และหลีกเลี่ยงการตั้งครรภ์อย่างน้อย 1 ปีหลังผ่าตัดปลูกถ่ายไตค่ะ ข้อ 5 การท่องเที่ยว สามารถเที่ยวได้หลังจากปลูกถ่ายไต 3 เดือนค่ะ การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน ข้อ 1 ควรได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ หรือวัคซีนบาดทะยัก โดยปรึกษาแพทย์ก่อนได้รับวัคซีนอย่างละเอียดทุกครั้ง การดูแลแผลให้สังเกตบริเวณแผล หากมีการแยกของแผล แผลมีบวมแดงหรือมีหนองออกจากบริเวณแผล ให้รีบปรึกษาแพทย์ในทันทีค่ะ การออกกำลังกายค่ะ ข้อ 1 ภายหลังผ่าตัดจนถึง 3 สัปดาห์ สามารถออกกำลังกาย โดยหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หนักเกินไป ข้อ 2 4 สัปดาห์หลังผ่าตัด ห้ามขับรถยนต์ เนื่องจากจะมีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหน้าท้องบริเวณที่มีการวางไตใหม่ค่ะ ข้อ 3 หลังผ่าตัด 6 สัปดาห์ สามารถเดินเร็ว ครั้งละ 15-30 นาที แต่ให้หลีกเลี่ยงการยกของหนัก เช่น การอุ้มเด็ก การยกตะกร้า หรือการตัดหญ้าค่ะ ข้อ 4 8 สัปดาห์เป็นต้นไป สามารถออกกำลังกายได้ตามปกติ แต่ให้หลีกเลี่ยงกีฬาหรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการกระทบกระแทกบริเวณหน้าท้องค่ะ การมาตรวจติดตามอาการตามนัด ข้อ 1 ควรมาติดตามอาการตามนัดเพื่อประเมินการทำงานของไตใหม่ ข้อ 2 การเฝ้าระวังและสังเกตอาการผิดปกติ ได้แก่ ปัสสาวะขุ่น แสบขัด ปัสสาวะออกน้อยกว่า 1 ลิตรต่อวัน ปวดหน่วงท้องน้อยขณะปัสสาวะ ปวดบวมตึงบริเวณไตใหม่ มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมใน 1 วัน มีไข้มากกว่า 38 องศาเซลเซียส มีอาการปวดศีรษะตาพร่ามัว และความดันมากกว่า 180 110 มิลลิเมตรประหลอด มีอาการไอหนักติดต่อกันนาน 2 อาทิตย์ และมีอาการหายใจลำบาก มีเหนื่อยง่ายร่วมด้วย หากท่านมีอาการดังกล่าว ให้รีบมาพบแพทย์ในทันทีค่ะ ข้อ 3 การปฏิบัติตัวเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ห้ามรับประทานยา หรือซื้อยารับประทานเอง แต่ให้ปรึกษาแพทย์ใกล้บ้าน โดยแจ้งว่าได้รับการปลูกถ่ายไตค่ะ อาหารที่เหมาะสมกับภาวะสุขภาพ ข้อ 1 ควรล้างผักและผลไม้ให้สะอาดก่อนรับประทาน ผลไม้ควรเป็นชนิดที่ปลอกเปลือกได้ ข้อ 2 อาหารที่ต้องหลีกเลี่ยง ได้แก่ สุรา ไวน์แดง และน้ำผลไม้ตระกูลส้ม เพราะอาจจะทำให้ระดับยากดภูมิสูงขึ้น